สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังแบบนี้นะครับหลากหลายมิติครับนำมาเล่าสู่กันฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับพี่น้องน้องพี่เพื่อนกันได้หมดเลยครับเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะฮะฝากไว้ก่อนเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของผมนะครับณตอนนี้เนี่ยเปิดฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะฮะหลายคนหาอยู่ตรงไหนครับพี่ตรงข้างล่างคลิปครับแล้วมันจะมีปุ่มที่กดไลค์อะไรต่างๆนะเลื่อนเลื่อนขวามามันจะมีเขียนคำว่าเป็นรูปหัวใจว่าขอบคุณนะฮะกดตรงนั้นได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับผม วันนี้ชวนคุยเรื่องของนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกหน่อยครับอ่าแน่นอนครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นของเนย์มาร์ใช่ไหมฮะอ่าย้ายมาจากบาร์เซโลนามาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับในปี สองพันสิบเจ็ด ค่าตัวก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านปอนด์ถ้าเป็นยูโรก็นั่นแหละครับสองร้อยล้านยูโรนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ นะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะทันกันอยู่โดยเฉพาะคนรุ่นผมเนี่ยนะฮะสามสิบห้า up ขึ้นสี่สิบ up อะไรต่างๆนานาพอจะนึกภาพกันออกว่ายุคนั้นเนี่ย จริงๆแล้วฟุตบอลที่ ได้รับความนิยมสูงสุดหรือลีกที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะครับก็คือกัลโช่เซเรียอาของอิตาลี ในยุคที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษกำลัง rebranding กันใหม่กำลังตั้งไข่กันอยู่ครับกัลโช่ยังคงได้รับความนิยมและแน่นอนครับเมื่อความนิยมมันสูงเม็ดเงินมันก็ต้องมากเศรษฐกิจก็ต้องดีใช่ไหมฮะเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็ว่ากันไป แต่ที่แน่ๆครับในยุคต้นทศวรรษ เก้าสิบ นะครับ มีนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกคนหนึ่งครับที่อาจจะถูกลืมเลือนไปแล้ว นักเตะคนนั้นชื่อว่าจานลุจิ เลนตินี่ครับ ปีกร่างระหงฝีเท้าฉับไวปราดเปรียว ไอเดียการเล่นเกมรุกดุดันมากๆแต่นั่นแหละครับการที่มีตำแหน่งหรือมีหมวกที่มันครอบว่าเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก บางครั้งมันก็กลายเป็นบทเรียน ที่แสนแพงเช่นกันครับ วันนี้พาไปดูเรื่องราวของเลนตินี่กันหน่อยครับชีวิตของการเป็นซูเปอร์สตาร์ชีวิตของการเป็นแบบขึ้นสุดลงสุดและเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำให้เขานั้นไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลได้ทั้งที่เคยเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับ จานลุจิ เลนตินี่ครับเกิดที่ย่านกามายอราครับซึ่งเป็นส่วนเล็กๆครับแทรกอยู่ในเมืองตูริน และเขาก็เริ่มต้น ในการที่สร้างสรรค์ลีลาลูกหนังของเขาเนี่ย ที่เมืองบ้านเกิดนี่แหละครับ และที่นี่คือผลผลิตจากชุดเยาวชนของโตริโน่ครับ ว่าว่าเป็นเด็กฝึกหัดคนหนึ่งที่อยู่บนหน้าประวัติศาสตร์ของโตริโน่ว่าดีที่สุดครับเป็นเด็กท้องถิ่นถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี และไม่นานครับเพชรมันก็ประกายแสงออกมาแฟนบอลเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วครับได้ลงเล่นมากขึ้น ตำแหน่งของเขาคือตัวริมเส้นครับเป็นปีกครับแต่ปีกที่หลากหลายครับเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาเล่นได้ทั้งสองฝั่งเล่นได้ทั้งสองเท้า มีความสามารถมีความสวรรค์สูงสามารถดวลเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะฮะ ฉีกบรรดาแนวรับเนี่ยออกเป็นชิ้นๆได้เลยครับ เขาเต็มไปด้วยความเร็วครับเต็มไปด้วยทักษะในการเลี้ยงบอลและมีไอเดียในการเล่นด้วยครับเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเทคนิคส่วนตัวนั้นหาจับตัวได้ยากมากพร้อมกับการสร้างสรรค์โอกาสได้ด้วยจากการผ่านบอลอันแม่นยำซึ่งอาจจะสามารถตัดสินเกมได้เลยนะครับ ช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับการเติบโตขึ้นมาในร่างกายเป็นดาวรุ่งเนี่ยไอ้ความปราดเปรียวความรวดเร็วความกล้าหาญในการดวลเดี่ยวเนี่ย แทบจะกลายเป็นฝันร้ายของบรรดาฟูลแบ็กฝั่งตรงข้ามเลยครับ ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงเก้าสิบ ครับเลนตินี่ก็ พาโตริโน ในร่างการเป็น key man เลยครับคว้าแชมป์กันโชเซเรบีครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่เซเรียอาได้สำเร็จ แล้วก็ยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นเลยครับจนพีคสุดก็คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง ครับ ปีนั้นครับเลนตินี่ช่วยโตริโนไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าครับ และก็ จบอันดับสามในตารางลีกของกันโชเซเรียอา เป็นรองเพียงแค่เอซีมิลานและยูเวนตุสเท่านั้น เป็นฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเมื่อจบฤดูกาลในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง บนวัย ยี่สิบสาม ปีครับเลนตินี่กำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของอาชีพของการเป็นนักฟุตบอล ด้วยพรสวรรค์ของเขา ด้วยผลงานของเขา มันอดไม่ได้หรอกครับที่บรรดาทีม big name ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ย จะให้ความสนใจเพื่อดึงไปแล้วต่อเติมประสบการณ์ยกระดับให้เขานั้นกลายเป็นยอดนักเตะที่ดีขึ้นณเวลานั้นครับ การติดต่อมาจากเอซีมิลาน และก็ประจวบเหมาะกับ ความที่เป็นเพชรเม็ดงามของฟุตบอลอิตาลีนะครับมันยากมากครับที่จะรั้งตัวเอาไว้อยู่ และเช่นเดียวกับสถานการณ์ของโตริโน่ก็ไม่ได้เสถียรเท่าไหร่ครับยังคงมีความสั่นคลอนอยู่บ้าง เอซีมิลานยื่นข้อเสนอที่แบบ ไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ข้อเสนอของมิลานก็คือ สิบสาม ล้านปอนด์ครับแม้ว่ามันจะทำให้แฟนบอลของโตริโน่นั้นไม่ happy ครับ สูญเสียเพชรเม็ดงามแบบนี้ไปได้ยังไงปล่อยเลนตินี่ออกจากทีมได้อย่างไรแต่ข้อเสนอก้อนขนาดนั้นเนี่ย มันยากมากๆครับที่จะบอกปัด ต้องบอกกันว่า สิบสาม ล้านปอนด์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นั่นคือมหาศาลมากๆครับและมันก็ทำให้เขานั้นกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งระยะเวลาในการอยู่กับมิลานนะครับถ้าวัดในแง่ของความสำเร็จ เลนตินี่อยู่ในทีมชุดที่คว้าแชมป์กันโชได้สามสมัยครับ รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งสมัยครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราลงลึกในรายละเอียดนะฮะ ไอ้เกียรติยศเหล่านั้นเนี่ย เขาแทบจะไม่มีส่วนร่วมใดๆด้วยซ้ำส่วนใหญ่ใช้เวลากับการ อยู่นอกสนามเป็นแค่ตัวสำรองหรือมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่า เขาเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ ฉับพลันครับ แล้วรับมือกับมันไม่ได้ และทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิต จากทัศนคติ แล้วก็ พาชีวิตนั้นดำดิ่งลงเรื่อยๆด้วยรูปลักษณ์นะครับถ้าใคร นึกภาพไม่ออกนะฮะ เลนี่เป็นแบบสไตล์หนุ่มอิตาเลียนจ๋าๆเลยครับ สูงโปร่ง เล่นตัวริมเส้น ผมยาวประบ่าสลวยครับเวลาวิ่งเนี่ยผมมันสยายเท่มาก ในตาคมสันจมูกโด่ง มีอ c เซสซอรี่เยอะด้วยครับใส่ต้มหูลงเล่นบ้าง ใส่สร้อยลงเล่นบ้างในยุคที่ กฎระเบียบวินัยมันยังไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของเครื่องประดับนะครับนักบอลยังแบบยังมีหลายคนครับที่ใส่แบบนี้ ในยุค เก้าสิบ ด้วยภาพลักษณ์ด้วยชื่อเสียง ด้วยไอ้คำว่า ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนั่นแหละครับ มันทำให้เขาแค่ เปิดตัวกับมิลานก็กลายเป็นอีกคนไปเลยครับ มันไม่ใช่แค่เด็กดาวรุ่งจากโตริโนอีกต่อไป เขากลายเป็นคนดัง ไม่ใช่แค่ประเทศด้วยครับคนดังของโลกครับ แล้วมันก็เริ่มจากตรงนั้นแหละครับ วิธีการใช้ชีวิตที่ค่อยๆหย่อนยาน มาซ้อมมาเต็มที่ครับแต่การดูแลตัวเองการใช้ชีวิต บางทีมันขาดในเรื่องของระเบียบวินัยครับ หลังเสร็จสิ้นภารกิจ ตะเวนเที่ยวกลางคืนเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ไปร้านนู้นต่อ แล้วก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เต็มไปด้วยความดังเม็ดเงิน และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาเหลือเกิน มันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันครับ แล้วชีวิตมันก็เริ่มมีปัญหาครับ ช่วงหนึ่งครับเขา ถูกเปิดโปงนะถูกจี้จุดเข้าไปเลยครับว่า จานลุยจิ เลนตินี่ครับเป็นมือที่สาม มีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับริต้าโบนาคอโซครับซึ่งเป็นภรรยาของซามาโตเรสกิลาชี กองหน้าทีมชาติอิตาลีครับ ดาวซัลโวสูงสุดของฟุตบอลโลกปี เก้าสิบ นั่นแหละครับ พอตรงนั้นแหละครับมันเริ่ม แสงสปอตไลท์มันเริ่มถาโถมแต่ไม่ใช่ในสนามแต่เป็นเรื่องของนอกสนามครับ สื่อมวลชนพยายามขุดคุยพยายามกดดันพยายามหาความจริงเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็โจมตีตีแผ่แบบไม่ยั้งมือเลยครับ ชื่อเสียงของเขาเริ่มหม่นหมองลงครับ เริ่มมีการถูกพูดถึงในแง่ลบมากขึ้น แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับ สิ่งที่มันหนักที่สุดมากกว่านั้น กำลังจะเกิดขึ้นครับ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากที่จบช่วงปรีซีซั่นที่เมืองเจนัวนะครับ เลนตินี่ก็กลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง เขาควบรถยนต์หรูครับ Porsche ไนน์วันวัน ครับ สีเหลืองขมิ้นพุ่งตรงกลับบ้านก็คือที่เมืองตูริน แล้วก็เพื่อจะไปเจอกับริต้าโบนาคอโซเนี่ยแหละครับ เลนตินี่ลัดเลาะไปตามมอเตอร์เวย์สาย เอ ยี่สิบเอ็ด ครับด้วยความเร็วสูงในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่าเกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เหยียบแบบมิดเลยครับ และผลสุดท้ายครับรถก็เกิดสูญเสียความควบคุม กลายเป็นอุบัติเหตุโชคดีมากๆครับที่เขาถูกนำตัวออกจากรถทันเวลาครับก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้จากความช่วยเหลือของคนขับรถบรรทุกที่ขับผ่านมาเจอพอดีแต่ในความโชคดีนั่นแหละครับ มันก็ ต้องชดใช้ด้วยความโชคร้ายเช่นกัน เพราะผลกระทบจาก อุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนั้นครับมันเปลี่ยนชีวิตเลนตินี่ไปเลย สามซีซั่นถัดมาครับในสีเสื้อของมิลานเนี่ยนะฮะ โอกาสลงเล่นน้อยลง และเขายิงได้แค่หกประตูเท่านั้น เฉลี่ยฤดูกาลได้แค่สองประตู จากนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับเขากลายเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุ เพราะว่านักฟุตบอลเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายครับ แต่ร่างกายหลังจากที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงสาหัสมากครับและไม่ใช่แค่ร่างกายครับแต่มันเลยเถิดไปถึงเรื่องของ สมองที่ได้รับการกระทบกระเทือนด้วย การทรงตัวของเขามีปัญหาครับ และหลายฝ่ายก็ มองเห็นนะฮะในการประเมินว่า ปฏิกิริยารับรู้เนี่ยนะมันลดน้อยลง พูดอะไรคุยอะไร กว่าจะเข้าใจกว่าจะหันมาหรือ ทำอะไรเชื่องช้าไปหมดครับ นี่คือสิ่งที่น่าเสียใจสำหรับเลนตินี่ครับ เพราะจากปีพรสวรรค์สูงถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแห่งอิตาลีเป็นเพชรเป็นงามของวงการ เขากลายเป็น บุคคลที่มี ปัญหาทางด้านสายตา มองไม่ค่อยชัดควบคุมร่างกายไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงในการเลี้ยงฟุตบอลในสนามครับ มันแทบไม่เหมือนเดิมเลย ขณะเดียวกันครับยังสูญเสียความทรงจำบางส่วนด้วยครับจากผลกระทบเรื่องของสมอง แล้วก็ปวดศีรษะอยู่บ่อยครั้งจากการเห็นภาพซ้อนครับ และที่นี่เคยบอกว่า อุบัติเหตุครั้งนั้นครับ มันยังติดตาเขาอยู่เสมอ ผมก็พยายามปรับตัว ในการใช้ชีวิตหลังจากนั้น เพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายเลยครับมันไม่ง่ายเลย อุบัติเหตุครั้งนั้นทำลายชีวิตผม และพรากอะไรไปจากผมหลายอย่างผมกำลังเล่นฟุตบอล กำลังมีความสุขแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้การกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งเป็นเรื่องยากมากๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะได้รับคำยืนยันจากทางมาร์เซล เดซายี่ครับ อดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งณเวลานั้นเนี่ยอยู่กับ เอ ซี มิลาน เดซยี่เห็นภาพชัดเจนครับว่าก่อนและหลังจากอุบัติเหตุรถยนต์นะฮะ เลนตินี่เปลี่ยนไปหมดเลยครับ เดซยี่บอกว่ามันเห็นได้ชัดเจนมากครับว่า ทักษะของเลนตินี่เป็นแบบไหนทุกคนเห็นอยู่แล้ว มันมีความโดดเด่นมีความปราดเปรียว แต่หลังเกิดเหตุรถชนนั่นนะครับทุกอย่างก็แตกต่างออกไป เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปการรับรู้ปฏิกิริยาทุกอย่าง มันดูไม่เหมือนเดิมเลยครับ จนสุดท้ายครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เอซีมิลานก็ตัดสินใจปล่อยตัวเลนตินี่ออกจากทีม หลังจากที่ถูกประเมินอย่างละเอียดนะครับว่าผลงานของเขาไม่เป็นไปตามเป้าของสโมสรครับ ส่วนเรื่องนอกสนามก็ถูกประเมินว่าสอบตกเช่นกันเพราะใช้ชีวิตนั้นแบบแหมสีสันฉูดฉาดเหลือเกินเพราะว่า สโมสรมองว่าเลนตินี่นั้นมีปัญหาในเรื่องของระเบียบวินัยหนึ่งอย่างแล้วก็ร่างกายอีกหนึ่งอย่างที่มันทำให้ทุกอย่างนั้นมันคว่ำไม่เป็นท่าครับ และเช่นกันครับกระแสข่าวที่มีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับภรรยาของคนอื่น มันก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์นั้นลดระดับลงอีก ถูกตั้งคำถามในเรื่องของการเป็นมืออาชีพครับ ซึ่งไม่เหมาะกับสโมสรอย่างเอซีมิลานที่กำลังจะพัฒนายกระดับขึ้นไปอีกครั้ง หลังจากนั้นมันก็คือการดำดิ่งอย่างแท้จริงครับ เลนตินี่ย้ายไปอยู่กับอาตาลันตาสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับโตริโน แล้วทุกคนก็ค่อยๆลืมชื่อเขาไป ชีวิตส่วนตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขา แต่งงานกับนางแบบชาวสวีดิชครับเป็นภรรยาแล้วก็จัดพิธีที่ โบสถ์เก่าแก่ในบ้านเกิดครับก็คือกามายอล่า ไม่ได้เชิญแขกเหรื่ออะไรมากมายไม่ได้เชิญเพื่อนนักฟุตบอลหรือสื่อมวลชนใดๆครับ และทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันเติมเต็มสถานะครอบครัว กลับไปใช้ชีวิตแบบ สมถะอีกครั้ง ปัจจุบันอายุห้าสิบสี่ปีครับสำหรับเลนตินี่เขายังอาศัยอยู่ในบ้านเกิดครับที่กามายอล่า ความสุขของเขาก็คือการเล่นบิลเลียดครับ นั่นคืออีกหนึ่งกีฬาที่เขาชื่นชอบ นอกจากนี้ยังมีทดลองในการเลี้ยงผึ้งนะครับ พร้อมกับเปิดร้านเพื่อจะเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปขายเป็นของตัวเองเป็นแบรนด์ของตัวเองครับ ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเรามองถึง จากจุดที่มันหวือหวาเหลือเกินนะครับไอ้คำว่าเสียดายเสียใจมันมีแน่ๆครับ แต่ถ้ามองถึงปลายทาง เขาก็กลับมาเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาครับใช้ชีวิต ตาม ความเหมาะสมสมถะของตัวเอง แต่ถ้ากลับกันครับในวันที่เขา สวมบทบาทเป็นนักฟุตบอลค่าตัวแพงที่สุดในโลก แล้วยึดมั่นกับมัน พิสูจน์ตัวเองยกระดับตัวเองมีระเบียบวินัยมีทัศนคติที่ดีนะครับ ไม่พาตัวเองไปอยู่ใน ช่วงชีวิตของความสุ่มเสี่ยง บางทีเส้นทางอาชีพของการเป็นนักฟุตบอลมันอาจจะแตกต่างไปจากนี้ครับ แต่อย่างน้อยที่สุด มันก็คือบทเรียนนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือในวันที่อยู่ในจุดสูงสุด มันก็มีวันที่จะ อยู่ในจุดต่ำสุดได้ อยู่แค่ว่าต้องรับมือ กับสถานการณ์ทุกสิ่งอย่าง ให้ได้ด้วยตัวของตัวเองครับ นี่คือเรื่องราวของจานลุยจิ เลนตินี่ครับ อดีตนักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับ จำกันได้ไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าน้องๆ เด็กๆหลายคนรู้จักหรือเปล่า หรือจำกันได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้าคนรุ่นผมเนี่ยอ่าสี่สิบอัพเนี่ย ผมว่ายังไงก็จำได้ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับ ว่าคิดยังไงบ้าง หรือจำบทบาทของเลนตินี่แบบไหนกันบ้างนะครับ ลองลองแสดงความเห็นกันได้ แล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะ แล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ